พลตำรวจตรีคมสิทธิ์ รังไสย์ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 9 หรือผบก.น. 9 เป็นประธานในพิธีเปิดงาน The Power of Love ณ หอประชุมกองทัพเรือ โดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้โครงการสนับสนุนสวัสดิการและทุนการศึกษา เพื่อระดมทุนจากภาคเอกชนนำไปส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาสำหรับบุตรหลานข้าราชการตำรวจ และพัฒนาสวัสดิการในสังกัดบกน. 9 ให้ดียิ่งขึ้น โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงโอกาส โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน และส่งเสริมการเติบโตอย่างมีคุณภาพของเด็กทุกคน พร้อมเสริมขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชการผู้ปฏิบัติงาน บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่น มีการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง อาทิ ชลัด เฟื่องอารมณ์ และสุชาติ ชวางกูร พร้อมด้วยกิจกรรมร้องเพลงและเดินแบบการกุศล ผู้จัดงานได้กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนจากทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ โดยรายได้จากการระดมทุนจะถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
การจัดงานวันนี้เราใช้ธีมคำว่า The Power of Love นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ความรักที่เรามีต่อกันทั้งหมด ตั้งแต่ที่เคยรู้จักและผูกพันกันมา สิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทำให้ในวันนี้ เขาทำเพื่อต้องการแสดงออกให้รู้ว่า เขามีความปรารถนาดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทำสิ่งนี้ทำขึ้นมาเพื่อสวัสดิการของลูกน้องของผู้ใต้บังคับบัญชาที่อยู่ในกองบังคับการตำรวจนครบาล 9ครับ ก็ขอบคุณครับ